ไปดูกันที่ข่าวน่ายินดีวันนี้กันบ้างครับล่าสุดโปรเมเอลียาจุฑานุกาลนะครับก็เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้แก่วงการกอล์ฟแล้วก็วงการกีฬาบ้านเรานะครับด้วยการผงาดคว้าแชมป์เมเจอร์มาครองได้เป็นหนแรกของชีวิตครับ กอล์ฟรายการ Legal Women's British Open สองพันสิบหก นะครับซึ่งถือว่าเป็นรายการเมเจอร์ที่ สี่ ของปีที่สนาม Woburn Golf and Country Club เมืองมิลตันคีนส์ประเทศอังกฤษนะครับวันสุดท้าย โปรเมจากไทยนะครับเอลียาจุฑานุกาลโปรสาวมือ หก ของโลกครับทำไป สาม เบอร์ดี้เสียไป หนึ่ง ดับเบิลโบกี้กับ หนึ่ง โบกี้นะครับจบที่อีเวนพาร์ครับสกอร์รวม สิบหก อันเดอร์พาร์เธอนั้นสร้างประวัติศาสตร์เป็นโปรชาย หญิงไทยคนแรกนะครับที่คว้าแชมป์รายการเมเจอร์มาครองได้สำเร็จนะครับพร้อมกับเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่เอาชนะเมเจอร์ของกีฬาอาชีพทุกประเภทได้สำเร็จอีกด้วยนะครับ พร้อมกันนี้ครับโปรเมก็รับเงินรางวัลประมาณ สิบหกล้านสามแสนบาทนะครับส่วนอันดับ สอง ร่วมได้แก่ลีมิริมนะครับโปรสาวเกาหลีใต้กับโมมาตินจากสหรัฐอเมริกานะครับทั้งสองคนจบอยู่ที่รวมนะครับ สิบสาม อันเดอร์พาร์ในขณะเดียวกันนะครับพี่สาวของโปรเมก็คือโปรโมครับโมริยาจุฑานุกาลสกอร์รวม สี่ วันอีเวนพาร์นะครับจบอันดับที่ สี่สิบสาม ร่วมต้องขอแสดงความยินดีกับโปรเมของเราด้วยนะครับข้ามฟากไปดูกันที่ผลของกอล์ฟ พี จี เอ Championship สองพันสิบหก กันบ้างนะครับที่สนามบาสตูโรสกอล์ฟคลับเมืองสปริงฟิลด์มลรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกานะครับรายการนี้ชิงรางวัลรวมกว่า สิบ ล้านเหรียญสหรัฐอเมริการอบสุดท้ายแล้วนะครับ แชมป์ปีนี้ครับตกเป็นของจิมมี่วอลเกอร์นะครับที่ปิดฉากรอบสุดท้ายหวดไป สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด นะครับสกอร์รวม สิบสี่ อันเดอร์พาร์ สองร้อยหกสิบหก คว้าแชมป์เมเจอร์ครั้งแรกตลอดเล่นอาชีพนะครับเฉือนเอาชนะเจสันเดย์มือหนึ่งของโลกพร้อมกับการเป็นแชมป์เก่าที่สกอร์รวม สิบสาม อันเดอร์พาร์ สองร้อยหกสิบเจ็ด แค่สโตรกเดียวนะครับส่วนผลงานของนักกอล์ฟชาวไทยครับโปรอาร์มกิระเดชอภิบาลรัตน์นะครับปิดฉากวันสุดท้ายจบที่ หกสิบหก ร่วมส่วนโปรช้างธงชัยใจดีจบอันดับ เจ็ดสิบสาม ร่วมครับ